สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ครับแล้วก็มายินดีกับสโมสรสวาทแคทครับหรือว่านครราชสีมามาสด้า FC นั่นเองครับหลังจากที่คว้าแชมป์ไทยลีกได้นะครับมาดามแป้งก็เดินทางมามอบถ้วยด้วยตนเองเลยนะครับผมมาดามแป้งครับนวลพรรณล่ำซำครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยลีกจำกัดครับเป็นประธานพิธีมอบถ้วยและเงินรางวัลแชมป์ฟุตบอลไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2023-2024 ให้แก่สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ครับท่ามกลางแฟนบอล 24,556 คนนะครับจำไม่ผิดครับแฟนบอลจุสนามเลยนะครับเต็มความจุเลยสนามแทบแตกนะครับพร้อมมอบเงินรางวัลเนี่ย5 ล้านบาทครับและสิทธิ์เลื่อนชั้นสู่ศึกไทยลีก 1 ฤดูกาล 2024-2025 ด้วยนะครับผมเนื่องจากวันเสาร์ที่ 20 เมษายนนะครับ 2566 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ร่วมกับบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับก็จัดพิธีมอบถ้วยแชมป์และเหรียญให้กับทีมแชมป์ฟุตบอลไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2023-24 ให้กับสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ครับหลังจากจบ เกมเปิดบ้านชนะหนองบัวพิษ FC ไปได้ 3-0 ครับแม้จะเหลือโปรแกรมอีก 1 นัดก็ตามนะครับถือว่าเป็นสัญญาที่ดีเลยครับกับวงการฟุตบอลไทยลีกของเราที่มีนายกสมาคมกีฬาที่เอาใจใส่ฟุตบอลทุกระดับชั้นทุกกีฬาทุกประเภทแบบนี้ครับอย่างมาดามล่ำซำนะครับก็หวังว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดและพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลไทยของเราไปให้ไกลๆเลยนะครับผมก็รอดูรอเชียร์กันต่อไปครับก็ต้องบอกเลยว่ามาดามแป้งสุดยอดจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ